พี่น้องเอ๋ยสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่ในเมืองคนมีแต่กินกับฟ้อน อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้มาที่สวนอินทผลัมของตาเคนนายเคนอินทผลัมนะคะ สิพาพี่น้องมาเบิง เหตุการณ์ที่บ่ปกติพี่น้อง เนื่องจากว่าเจอพายุเนาะเบิง2มื้อที่ผ่านมา ฝนตกหนักแบบตลอดมื้อตลอดคืนทางอุบลราชธานี สวนอินทผลัมพ่อเคนนะคะ หรือว่าหลายคนเอิ่นว่าตาเคนนะคะก็ได้รับความเสียหายพี่น้อง เสียหายซ้ำใดจังใดนั่น เดี๋ยวสาวน้ำยืนจะพาไปเบิงก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณพี่น้องนะคะ ผู้ที่สั่งซื้ออินทผลัมออนไลน์ผ่าน ช่องทางกับดีเจสาวน้ำยืนนี่แหละนะคะ กับสาวน้ำยืนขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็หลายท่านถ้าเบิงสองมื้อนั่นสาวน้ำยืนว่าเขามาสวนบ่ได้ยังจัดส่งให้บ่ทันได้พ่อมื้อนี้มาที่สวน กลับมาพ้อปัญหาพี่น้องค่ะกะจะขอ อนุญาตนะคะ โอนเงินคืนกับพี่น้องที่สั่งจองเข้ามา เนื่องจากว่าได้รับผลกระทบนะคะจาก ฝนที่ตกหนักนะคะ ได้รับผลกระทบซ้ำใด เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ไปเป็นกำลังใจซอยพ่อเคนนะคะ พี่น้องคะตามสาวน้ำยืนมาค่ะ สวัสดีค่ะพ่อคะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องนะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับ
อยู่กับพ่อเคน สวนอินทผลัมนายเคนอินทผลัมเนาะพ่อเนาะบ้านวังมนตำบลหนองเหล่าอำเภอม่วง30
ครับครับ
จังหวัดอุบลราชธานี2 มื้อหรือ3 มื้อคือพ่อฝนตก
มันสิเป็น2มื้อกว่าพู้นแหละผมว่าแม่นๆกว่าแม่เกือบ3 มื้อพู้นล่ะฝนตก
2 มื้อกว่าๆเกือบ 3 มื้อพี่น้องค่ะ ตกแบบบ่หยุดเนาะพ่อเนาะ
แม่นๆบ่หยุดจักเที่ย
บ่หยุดบ่เซาพี่น้อง
ห้อยคอบาดแห้งบาดคอยบาดแห้งบ่เซาจักเที่ย
ค่ะ เพิ่นว่าพายุ เจิมปากกาบ่ชื่อพายุนะคะ
จักเพิ่น
<laughs> เป็นที่
สิผู้อยู่เพิ่นบ่
เพิ่นว่านะคะ
ครับเออ
พี่น้องคะตกแข้งซ้ำใดนะพ่อในสวนเฮาไอ้น้ำพ่อว่า
ตก แห้งน้ำเพียงเครื่องแข้งพู้นล่ะพี่
น้ำเพียงเคิงแข้งพี่น้อง
แม่น
บัดตานี้มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิงคือผลกระทบที่เกิดขึ้น หลายคนบอกว่าบ่ได้ห่อไว้บ่
ห่อครับห่
ห่อ
อ
ถุงอ่ะมาเบิงถุงนะคะ พี่น้องนี่ อันนี้เขาเอิ้นหยังนะพ่อนี่ ไอ้ตัวถุงนี่
ถุ งอะไรครับถุงยังถุงกันน้ำนะครับมัน
จริงๆกันน้ำได้
กันน้ำได้นะครับแม่
แล้วพ่อมีตัวนี้
ผ้าสปันบอล
ค่ะ
สีขาว
อีกรอบนึง
เพียงอีกรอบหนึ่งสองรอบทั้งนอกทั้งใน
ถามว่าเขาเอาอยู่บ่ จริงๆถ้าฝนตกลงมาซื่อๆเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ถ้าเขาบ่โดนๆแบบ3 มื้อ 2 มื้อ 3 คืนจังซี่นะ <laughs> ก็คือ น้ำเข้าบ่ได้แม่นบ่พ่อ
แม่นส่วนมากมันสิขึ้นทั้งหากที่สาวนี่
ค่ะ นี่บาตานี่พี่น้อง
นี่นะตัวหนึ่งมันมีปัญหา
เนื่องจากว่าในสวนนี่น้ำสูง
มีน้ำ แม่น
เคิงแข้งพี่น้องผลกระทบค่ะบาตานี้มาเบิงอ้าวบาตานี้นี่ละพี่น้องคะ
นี่นะ
นี่ละค่ะ
ความเสียหายของสวนเฮานี่นะ
พี่สาวน้ำยืนบอกว่า สิจะส่งพี่น้องตอนที่พ่อเว้าเล่นเนาะพ่อเนาะพ่อบ่แม่นเว้าเล่นดอกคือ
แม่
บ่มีคนส่งออนไลน์ให้
แม่น
พ่อก็บอกว่ามันเบิดแล้ว
มันเบิดแล้ว
ตอนนี้สาวน้ำยืนกำลังสิมาบอกว่ามันเบิดแล้วค่ะพี่น้อง
<laughs>
มันเบิดแล้วคือมันเป็นสภาพแบบนี้
คันมันบ่เป็นแนวนี้ก็สิพอนั่นอยู่พอได้จัก
บ่แม่นว่า มันบ่ได้เลยเด้พี่น้องเพราะว่านี่
มันนี่บ่ได้แล้วนั่นบ่ได้เพราะ
แมงวันแมงหยังก็เริ่มมา
แม่น
เขาจะแตกแบบนี้ค่ะพี่น้อง
แตกเลย
แตกเน่าแบบนี้เลยนะคะนี่
แม่น
แล้วจันหนึ่งจันหนึ่งเนี่ยเป็น10 กิโลพี่น้องเอ๋ย นี่คือความเสียหาย เห็นที่แรกพ่อว่าจังไดนะคะเห็นมือวันเสาร์ก่อนเนาะมันพายุมันมาเสาร์อาทิตย์เนาะพ่อเนาะ
แม่นเสาร์อาทิตย์น่ะ
มือวันเสาร์นี่
ยังบ่ทันแตกปานใดมัน
แม่นบ่คะ
แม่นมื้อ
มื้อนั้นหนูยังเว้าหยอกอยู่ว่าพ่อแข่งฝนไปตัดให้หนูแน่
อืมนะ
โอ้เนาะพ่อเนาะ
นั่นล่ะคัน
พี่น้องเบิ่งนะคะเดี๋ยวเด้อพี่โพชลาไปได้หลายต้นเด้อค่ะเด้อบ่แม่นต้นเดียวพี่น้องนั่นพัวน้อยมาทางนี้ท่าน มาเบิ่งทางนี้
เอาคุณใกล้ซ้ำอยู่นั่นๆ
นี่ นี่
ที่ละม่วนมัน
โอ้ พี่น้องคะ เป็นทั้งสวนค่ะ
เป็นวัตถุสวนเลย
คือเขาดูดน้ำบ่คือพ่อ
เพราะว่า มันดูดน้ำขึ้นหลายแห้ง
เขา
เขาดูดน้ำขึ้นมา เพราะว่า
บ่แม่นพ่อบ่คุ้มไว้นะพี่น้อง
คุ้มครับคุ้ม
นี่คือเปิดให้เบิ่งซื่อๆ
เปิดให้เบิ่งซื่อ
แต่เขาน้ำเขามากับหากกับก้านกับนี่เขา
เขาดูดขึ้นหลายแห้ง
ดูดขึ้นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แห้งเขาเปิดไว้นะมันโอ๊ย
แตกมันก็แตกเลยแตกแตกเลย
แตกเลยค่ะพี่น้องนี่เขาจะเป็นหน่วยแตกแบบนี้นี่เอาให้เบิ่งเลย
แม่นนี่ คือครับ นี่
นี่
แตก
แตกแบบนี้เลยนะคะ
แบบนี้เลยครับ
เรามันสุกแห้งแล้วนะ
สุกแห้งสุกแต่สุกพร้อมสิตัดแล้ว
พอมีจันที่บ่ทันสุกบ่
มีอยู่พอ
จันที่บ่ทันสุกนี่มันแตกบ่พ่อ
บ่แตกเลยยังอยู่
น่ะพี่น้องคือถ้าความโชคดีนี่ถ้าผู้ใดเจอแบบนี้นี่ถ้ายังบ่ทันสุกนี่บ่เป็นหยังแต่บังเอิญว่าของพ่อ
ของเฮามัน พร้อมสิกิน
พร้อมที่จะตัดเนาะพ่อเนาะ
พร้อมตัดแล้ว
แล้วสาวน้ำยืนมีออเดอร์อยู่50กว่ากิโล ที่จะต้องตัดเบิ่งวันเสาร์น่ะนะคะ ปัตตานีก็เลยขอโทษลูกค้าไปว่า
มัน
เขาไปสวนบ่ได้ฝนตกตลอด
แม่นมันน้ำหลายตกมาตลอด
เลื่อนขอมาเป็นวันอาทิตย์
ขนาดยังบ่เซาเลยวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ก็บ่หยุดอีก
บ่หยุดอีกเบิดมื้อเท่าค่ำอีกเบิดจริง
ค่ะ แล้วมื้อนี้ค่ะพี่น้องวันจันทร์สาวน้ำยืนจึงได้เข้ามาปรากฏว่ามันไปหมดแล้ว
ครับมัน
มันไปเบิดแล้วนะคะ
แตกคือกันนี่ครับแตก
คะ
แตกคือกันนะ
แตกเบิด
แตกว่า
ที่จองไว้แล้วพ่อเป็นจังไดนี่
คือกันนั่นยังบ่ทันสุกคักนั่น
โอ้แตกเนี่ยขนาดบ่สุก
มันสุกคักปานใดมันก็ยังบ่แตก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่คือเปิดให้เบิ่งซื่อๆนะคะก่อนหน้านี้พ่อเพิ่นปิดไปอย่างดีเด้ เป็นคือกันค่ะ
มันเป็นผลไม้ทะเลทรายเนาะ
แม่นๆ
เขาเป็นผลไม้อยู่น้ำทะเลทรายพี่น้อง
พอมาเจอน้ำ
มันเจอน้ำมันก็
เขาจะดูดน้ำขึ้นมาเลยเนาะ
น้ำขึ้นหลายแห้ง
เขาดูดน้ำขึ้นมาเลย
อืม
ดูดมาให้เลี้ยงลูก
เลี้ยงลูกเลี้ยง
ก็เลี้ยงหลายโพด
จังซี่ มันก็นั่นล่ะ
ก็เลี้ยงหลายโพด
นั่นไปเบิ่งตัวนั้นก็ได้มันใหญ่ๆแฮงใหญ่ๆ
คุณโพชละ คุณมาดูนี่
แม่นๆ
พี่น้องคะบ่แม่นสาวน้ำยืนบ่อยากส่งให้พี่น้องได้กินเด้อค่ะจะแม่นดีใจหลายที่พี่น้องซอยกันสั่งซื้อเข้ามา แต่ว่ามาเห็นภาพมื้อนี้
นี่ทั้งนั่นทั้งจานนั่นจานนี้เลย
บอกได้เลยว่า คือ ต้องเป็นกำลังใจซอยพ่อเคนนะคะ ประสบการณ์พ่อปีนี้ปีแรกเขาเนาะ
แม่นปีแรกเลย
ปีแรกที่เฮาได้ผลผลิต
แม่น
ดีใจพี่น้องพ่อบอกว่า600จัน
แม่นประมาณ600 จัน
600 จ้า
ติด
แต่พ่อมาเจอพายุ 2-3 มื้อ แล้วก็ตกหนักแห้งที่อุบลราชธานี
แม่นๆ
สิ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องมื้อนี้สำหรับผู้ปลูกอินทผลัมเนาะพ่อเนาะ
แม่นๆ
คือให้เตรียมตัวและระวังในประเด็นนี้นำ
อืม
ให้เตรียมตัวให้ระวังในส่วนของพายุ
พายุ
ของระบายน้ำต้อง
ฝน
ค่ะ หรือว่าเราจะต้องขุดคูขึ้นบ่ฮื้อพ่อ
พ่อก็ศึกษาบ่ทันได้คักปานใดตอนเพราะว่ามันดูดมันขึ้นคือเก่าเพราะว่าเขาต้องใช้รากเขาดูดขึ้นเลี้ยงใบเลี้ยงยอดเขา
มันกระดูดขึ้นไปคือเก่า เนื่องจากว่ามันขังเลยแม่นบ่พ่อ
แม่นมันก็เป็นขังมันน้ำหลาย มันบ่บกมื้อซ้ำมันก็สิยุบมื้อเช้านี่เท่านั้นเดะมัน
แม่นบ่คะ
แม่นๆมื้อเช้านี่ก็บ่ทันบกคักยังน้ำอยู่นั่น
คือ ค่ะคือต้องบอกจังซี่นะคะพี่น้องว่ามื้อนี้ที่มานี่แดดแห้งเบิดมื้อเนาะพ่อเนาะ
แม่น
คือหลังจากพายุผ่านไปนี่แดดแห้งเบิดมื้อเขาเพิ่งบกเป็นพ่อน้ำ
แม่นๆเขาเพิ่งบก
โอ้เขาระบายไปหนีไปแล้วแต่ว่าเบิ่ง2มื้อน่ะเขาระบายบ่ทันเลยแม่นบ่พ่อ
แม่นๆ
นี่เขาเพิ่งเปิดถุงนะเนี่ย
แม่นเพิ่งเปิด
ค่ะ นี่ไง
นี่
นี่ไง
นี่จังซี่นะ แม่น
โอ้เนาะ มาเบิ่งนี่พี่น้องมาตอนนี้นะ นี่มาเบิ่งหม่องนี่ คือเขาดูดน้ำขึ้นไปหลายสาวน้ำยืนคิดว่าเขาจนหนักแห้งจนหักลงมาเลยแม่นบ่พ่อ
แม่น
เนี่ยคือน้ำมันขึ้นหลายนี่คุณผู้ชมมาเบิ่ง เนี่ยเขาดูดขึ้นจนเขารับบ่ไหวพี่น้องนี่ เนี่ย เขาอย่างนี้เลยคือเขาสุกเต็มที่แล้วค่ะ
แม่นพร้อมสิเก็บแล้ว
ถ้าแม่นบ่เจอคือ ฝนคือ2 มื้อที่ผ่านมา นี่ล่ะค่ะพี่น้องที่สาวน้ำยืนจะคัดส่งพี่น้องนี่ โอ้เนาะ นี่นะคะเบิ่งหันไฟเบิ่งหันผู้เพิ่นสั่งเพิ่นก็โทรมาถาม
ต้องหันว่าซ้ำเนี่ย
สาวน้ำยืนก็เลยว่าค่ะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อว่าเพิ่นได้รับความเสียหายแบบใดแน่นะคะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะคุณพัชรามาตรงนี้อุ๊ยน้ำ
โอ้ยยามน้ำนี่ซ้ำเนี่ย โอ้ตะไคร้พอ ลืมตะไคร้อยู่
กันไกล เนี่ยเขาหล่นหมดแล้วเขาร่วงหมดแล้ว
เฮ้ย
ไม่ช่อใหญ่ๆอยู่ด้านนี้เดี๋ยวนะ กับผู้ที่จะปลูกอินทผลัมนะคะกะลองศึกษาแล้วกะ เบิ่งเป็นกรณีศึกษาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
นี่น้ำยังว่าท่านวัด ยังขังอยู่
เพราะว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นคือ พายุมาฝนตก จริงๆเขาคุ้มไว้พอเพิ่นคุ้มไว้อย่างดีนะคะแต่ที่เขาเป็นแบบนี้พ่อเพิ่นว่า เขาดูดน้ำขึ้นมาคือหากเขาดูดน้ำขึ้นมาเลี้ยงลูกเขานี่ค่ะ เพราะว่าน้ำแช่อยู่2 มื้อเขาดูดเกินปริมาณนะคะพี่น้อง ดูดเกินปริมาณ มันก็เลยเป็นแบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เนี่ย บ่เหลือแล้วพ่อบ่เหลือแล้ว นะคะ เนาะ จ้ะ
ก็บ่มี บ่อนสิเอาให้ได้เพราะเขาก็อยากให้อยู่
ค่ะ <laughs> ลูกค้าก็บอกว่าคัดให้แน่บ่ได้บ่โอ้ยจะสิคัดจังไดเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย แม่น
มันบ่แม่นบ่อยากขายพี่น้อง
ก็คือบ่แม่นของบ่อยากขายอยู่เฮาแต่ของบ่ดีเฮาก็บ่อยากส่งให้นะ
จ้ะก็เลยอยากให้เบิ่งว่าถ้าสาวน้ำยืนส่งไปมันอาจจะมีกำลังลาวนิดนึงแต่ไปฮอดมันต้องเน่าแน่ๆนะพี่น้อง
ตามนี้ แม่น แม่น แม่นมันสิเน่าทิ่มซื่อๆน่ะก็ส่งไปก็ได้
ก็เลยขออนุญาตบ่ส่งนะคะ ขออนุญาตบ่ส่งเพราะว่านี่พี่มาดูนี่พี่ หนักมากนี่แตกแบบนี้เลย
แม่น
มาซูมใกล้ๆนะพี่ว่ามันแตกยังไง แตกแบบนี้เลยค่ะแตกแบบนี้ 2-3 มือแตกแบบนี้เลยค่ะพี่น้องคะ นี่ บ่แม่นว่าบ่อยากส่งสุกเต็มที่นำไง
เฮือนสุกเต็มที่นี่สิเป็น3เดือนที่นี่
นั่นโอ้ย
ที่ละโลนธรรมชาติที่
ถ้าเขาไม่สุกเต็มที่เขาจะไม่เป็นแบบนี้เลยเนี่ย
น้ำ
นี่มีแต่น้ำพี่น้องเอ้ย
แม่น
คุณผู้ชลาไทยน้ำเนี่ยเด้อค่ะนี่ คลองน้ำนี่ยังเต็มเลย นี่คือแรงมือนี้แรงวันจันทร์แล้วนะคะพี่น้องคือเบิ่ง พี่ ถ่ายตรงนั้นก่อนบอกตรงนี้ก็เยอะ
เออต้นนั้นนั่นน่ะตายต้นนั้นล่ะ
เป็นแบบนี้เลยนะคะ
เป็นแบบนี้เบิดทุกจันเลย
จ้ะ บ่กล้ากิน
<laughs>
ย่านแมงวันทองนั่นเขามาจับแล้วจ้ะ
มันวันทองเนาะ มันก็แตกแล้วเนาะมันบ่
ค่ะพ่อมันแตกอะนะ
เออ
โอ้ยถ่ายที่ล่วงลงเมืองคุณโพชระ
เออ
นะคะ ไม่ใช่บ่แม่นหน่อยๆเด้พี่น้องเอ๋ย เหลืออีกครึ่งสวนพุ่นล่ะค่ะ
<chuckles>
เหลืออีกครึ่งสวนแต่ว่าบ่สามารถเก็บส่งพี่น้องได้แล้วนะคะ ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เฮาบ่คาดคิดคือกันค่ะพี่น้อง
นั่นน่ะ
ก็ฮู้อยู่ว่าพายุจะมาแต่ว่ากับเตรียมป้องกันก็คือมัดไว้อย่างดีแหละ แต่เขาก็ขึ้นนักหากเนาะพ่อเนาะ
แม่นเขาขึ้นดูดขึ้นหากหลายแฮง
เขาดูดขึ้นไปเลยค่ะ บอกเล่าเรื่องราวของการปลูกอินทผลัมนะคะพี่น้องคะสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่ง หรือผู้ใดมีวิธีการแก้ไขที่คิดว่าน่าจะจัดการได้ก็แนะนำใต้คลิปได้เลยนะคะเพื่อแบ่งปัน แชร์ความรู้ซึ่งกันและกันแบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกัน นี่น้ำยังเต็มเลยในคลองนี่ น้ำยังเต็มคลองเขาเลยนี่ เขาสุกเขาจัดแล้วนะเขาแก่จัดเนาะ
แม่นเขาพร้อมสิตัดแล้วนะผมว่าสิตัดให้
ค่ะ
สามยื่นมือนี่แหล้วบ่ว่าเพิ่นก็
ถื อกน้ำเขาก็แตกปั๊บเลยเพราะว่าเขาแก่จัดแล้ว
แม่นถูกน้ำเขาแก่จัดหลาย
ลื่นนะคะ
อืม
เบิดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย จักสิเว้าคำใด
มันสิวางแล้ว
ค่ะเป็นกำลังใจต่อไปเนาะพ่อเนาะค่ะ
เฮาบ่ แม่นๆ สู้ต่อไป
สู้ต่อไปค่ะ
แม่น
ค่ะ พายุ ก็มา แบบหนักหน่วงแห้งพอดีถือช่วงเฮาตัดพอดี
แม่นถูกช่วงเราเก็บผลผลิตพอดีมันถูกเราตัด
จ้ะ จ้ะ อ่ะถ้าว่าซั่นแชร์ประสบการณ์พี่น้องคะบอกเล่าเว้าสู่กันฟังว่าความเสียหายที่เกิดขึ้น จาก น้ำฝน น้ำฝนฝนตกหนัก เป็นแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นขออนุญาตท่านที่ จะสั่งซื้อออนไลน์นะคะขอบคุณได้หลายที่ท่านสนใจเอาไว้ปีหน้าฟ้าใหม่เด้อพี่น้องเด้อปีนี้ กะ ขอบคุณค่ะทุกท่านที่ได้ชิมแล้วที่บ่ท่านได้ชิมที่สนใจ <laughs> ยังลังเลอยู่
แม่น
บ่ทันแล้วนะคะ
บ่ทันแล้วก็เอาอยู่ในปีนี้
เนาะพ่อเนาะขอบคุณด้วยใจค่ะ
แม่น แม่นขอบคุณหลายๆที่ลูกค้ามาอุดหนุน
จ้ะ ผู้ที่สั่งมาแล้วใจเย็นๆเดี๋ยวสาวน้ำยืนทยอยคืนเงินให้นะคะคือ
ตาเคน
ผู้ที่สั่งซื้อเข้ามายังมีคนบอกคัดให้ไม่ได้เหรอคะ เบิ่งเอาตามที่สาวน้ำยืน
หมดความสามารถเนาะแม่นเราก็อยากให้อยู่เพราะหมดความสามารถสิคัดให้แล้ว
พ่อเราว่าจักสิคัดจั่งใดให้ดอกลูกเอ้ยว่าซั่นนะคะ
แม่น
ก็ขออนุญาตบ่ส่งดีกว่าพี่น้องถ้าส่งไปมันจะ
มันก็สิเน่า
เน่า ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สาวน้ำยืนมีส่งบางส่วนลองคัดเบิ่งไป27 กิโล ถ้าแม่นมันได้รับผลเสียหายจั่งใดเดี๋ยวเราคุยกันในไลน์นะคะ สาวน้ำยืนก็เดี๋ยวจะไปตอบไลน์แต่ว่าพยายามคัดให้สวยที่สุดเท่าที่เราเฮ็ดได้มื้อนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่า มาฮอดก็เห็นพ่อเพิ่นนั่งคัดอยู่เพราะว่าเพิ่นก็บ่เว้าให้ฟังเด้ว่ามันแตกเบิดแล้วมันอิหยังจนสาวน้ำยืนมาเห็นเองนะพี่น้องคือโทรมาบอกพ่อว่าพ่อคะมื้อนี้หนูสั่งเท่านี้กิโลนี้กิโล พ่อแล้วก็เอาครับครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อเบิ่งก่อนเด้อติเราบ่บอกเด้พี่น้อง เราบ่บอกว่ามันปานนี้มันโดนขนาดนี้ ทั้งสวนค่ะ บ่แม่นแค่ช่อเดียว
แม่นมันสวบเบิดซุสวนนั่นล่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องแล้วก็ เป็นกำลังใจซอยพ่อเคนเฮาเนาะสู้ๆเด้อค่ะพ่อ
ครับ
ปีหน้าเอาหน่วยใหญ่ๆ
ปีหน้าเอาใหม่เอาใหม่แม่นๆต้องให้หน่วยใหญ่
<laughs> ว่าเอาหน่วยใหญ่ๆเด้อ
ครับๆเดี๋ยวให้ลูกค้า
เอาหน่วยใหญ่ๆเอาหวานๆเด้อ
แม่น
อ่ะ ปีหน้าจังว่ากันใหม่พี่น้องค่ะปีนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณพ่อเคนนำค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับๆ ครับสวัสดีครับ